สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอเครื่องบีบอัดเศษกลึงนะครับ สมาชิกสมาคมประกอบไปด้วย 1 นายยุติชัยจินช่วยครับ 2 นายกฤษณะประหลัดจาครับ 3 ผมนายธนวัฒน์สงวนกิจครับ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น อยู่แผนก เครื่องมือกลและซ่อมบำรุงครับ เครื่องบีบอัดเศษกลึงนะครับ ประกอบไปด้วยแม่แรง1ตัวนะครับ และอุปกรณ์คือนี่ครับ เศษกลึงนะครับ อันนี้เราจะมาสาธิตนะครับผม ครับนี่ เศษกลึงอุปกรณ์นะครับ เปิด อุปกรณ์ข้างบนและข้างๆนะครับ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี้เราจะเอาเศษกลึงเข้าไปในเครื่องนะครับ
ปิดฝาหน่อย
นะครับอันนี้เราเอาเศษกลึงลงไปในเครื่องแล้วนะครับอันนี้เราจะทำการปิดฝาแล้วครับ นี้เราก็ทำการล็อกเครื่องนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้เราจะทำให้มันเป็นแผ่นนะครับผม นี่กำลังทำการโยกอยู่นะครับ เราจะใช้เวลาอัดประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อจะทำให้เศษกลึงเรา เป็นแผ่นออกมานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม นะครับเสร็จแล้วก็ทำการเปิดออกนะครับ นะครับเศษกลึงของเราจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนี้นะครับผม พวกผมคิดอย่างนี้ก็คือว่าทำให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมง่ายต่อการเก็บกวาดและ มีประโยชน์ก็คือว่า มันเป็นการชั่งกิโลขายนะครับ นี่เราเข้าเครื่องอัดเศษกลึงของเรานะครับ วันนี้พวกเรานักเรียนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นขอจบการนำเสนอเพียงนี้นะครับ